โอ้ ถ่ายยังเด้
สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนแลงละกันพี่น้องมื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซานเด้อทุกคน บ่ได้ไปไสพี่น้องพักผ่อนอยู่เฮือนเนาะ คั่วเป็ดเอ้ยคั่วไก่บ่น้ำแล้วกะ อ่าพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เลยเข้าสวนพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งสวน หมากถั่วดินบ่เอื้อบ่น้ำพี่น้องเบิ่งงามบ่ทุกคน นี่นี่คือหมากถั่วดินของเฮานั่นเองเนาะทุกคน กำลังเริ่มงามพี่น้องกำลังเขียวสะอุ่ม แม่ยวงเพิ่นก่ายมาเมื่อกี้เพิ่นว่าโอ้ยงามเด้เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นงามหมากถั่วดินพี่น้องนี่โซนนี้แฮ่งงาม โซนนี้แฮ่งเขียวสะอุ่มเลยนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง เนี่ย อืม กำลังงามพี่น้อง นี่เฮาเฮาปลูกไว้เฉยๆเฮายังบ่ทันได้ใส่หยังเลยนี่พี่น้อง เต็มไหนาเลยจึกเผือกเนาะ แต่ว่าโซนนี้นั่นบ่เต็มปานใดพี่น้องเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวบ่เอื้อสิเอามันมาปลูกถิ่มไว้เนาะหาว่าพอได้กิน คันบ่กินก็ต้มหวานขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องหมากถั่วดินบ่เอื้อบ่น้ำซึ่งบ่รู้ว่า อ่า เฮาปลูกบ่ได้ใส่ปูนบ่ได้ใส่อิหยังเลยคือแบบ ไถ แล้วก็คาดแล้วก็ปลูกโลดเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิลงหัวให้แล้วมันสิเป็นแมงบ่หรือแนวใดเนาะก็ย้านอยู่ พี่น้องก็แนะนำมาเด้อเบิดสุผู้สุคนเพราะว่าตอนนี้นั้น เกิดปัญหานิดนึงพี่น้องปัญหาโดยที่ว่า หมากถั่วหมากแตงบ่เอื้อที่ปลูกไว้ตอนนี้คือ แมงเต่าทองมากินใบพี่น้องจนบ่เหลือหยังเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย หน้าก็เฮ็ดมือยื้ออยู่ ไป นี่สวนหมากถั่วดิน มาเบิ่งหมากอือ ถั่วหมากแตง เฮ้ยเห็นก่อน เหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะแมงอันนี้นี่นี่เนี่ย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  เนี่ยฟักทองงามๆน่ะ ไม่เหลือเลย นี่ เนี่ย ที่ที่ที่มันขึ้นมางามๆอ่ะทุกคนเนี่ยคิดดู มากินใบเบิด เนี่ยไม่เหลือเลย นี่ บินหนีเบิดแล้ว นี่ เนี่ยโอ้ย ไม่เหลือเลยอันนี้แห้งกินฮอต กินฮอตยอดพู นี่จะหนีไปไหนไปยัง นี่แมงอันนี้พี่น้อง นี่แมงอันนี้มากินนั่น มักอื้อบ่ได้ยัง มักแตงบ่เอื้อก็บ่ได้ยังพี่น้อง แล้วก็ตัวที่ปลูกก่อนหน้านี้นะ อยู่โซนพุ่นนะก็เบิด กินใบเบิดพี่น้อง แล้วก็ปลูกไว้อีกโซนพุ่นก็กินใบเบิดพี่น้อง อุกอั่งเลย เฮ็ดอะไรก็บ่ตาย นี่เห็นบ่ เนี่ย ที่เหลือหยังล่ะพี่น้อง เนี่ย กินฮอดต้น ปลูกใหม่ก็ไปสิดูปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกแล้วขึ้นมา ผัดอันแมงอันนี้มากินเบิดพี่น้อง มันก็บ่ไหวแม่นบ่ เออ ขอความแนะนำหน่อยทุกคน ว่าเราต้องเอาอะไรใส่ดี <sighs> อ่ะ มาเบิ่งผักทางนี้พี่น้อง อันนี้ผักของเจนาวนั่นเองที่ปลูกมือก่อนเนาะพี่น้อง กำลังเริ่มออกเด้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า กะหล่ำปีที่บ่งไว้ อันนี้เบี้ยของบ่าวเอื้อเองที่ ที่ซื้อเมล็ดมา อ่า มาหว่านเองเนาะ อันนี้ซื้อเขาเจ้านี่ ยังบ่ฟื้นเลย มันต้นใหญ่โพดเอามาปลูกแล้วมันบ่อยาก บ่อยาก บ่อยากคืน บ่อยากฟื้นง่าย คือต้นน้อยที่เรา อ่า หว่านเองแล้วเราบ่งนี่พี่น้อง เบิ่งนี่พู้น มีแต่ต้นใหญ่ๆ งามเลย นี่ ดูสิครับ อืม ใหญ่แล้วเด้อทุกคน เนี่ย งามแล้วนะ อันนี้เครือมัน เดี๋ยวเราสิไปปลูกไว้บอนมันว่าง อันนี้คือผักกาดซอมนั่นเองพี่น้อง อันนี้ผักกาดแก้วเนาะ เรามุงไว้เพราะว่าเราก็เพิ่งบงได้เมื่อวานนี้ แต่ว่าตอนที่เราปลูก เราบ่ง เราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เนี่ย บ่าวน้ำเพิ่นปลูกไว้สามนาน อันนี้คือผักกาดซอม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนั่นเองพี่น้อง ที่จริงมันก็เขียวแล้วนะ แต่ว่าในกล้องมันบ่เขียวปานใดเนาะ มันเป็นสีมัวๆเบิ่ง เนี่ย หรือว่ามันเป็นเพราะมันแดดบ่ เนี่ยมันงามแล้วนะ แต่ว่าต้นมันสูงไปหน่อยเนาะ เนี่ย ต้นมันสูงแล้วมันล้มพี่น้อง เรื่องของเรื่องคือเราบ่มีเวลาอันมาบ่งจักเทื่อ <laughs> มันก็เลยต้นสูงต้นเหี่ยวเนาะ เนี่ยเห็นบ่ มันเริ่มงามแล้วนะ นี่ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยเนี่ย มะเขือเทศ โอ้ ส่วนอันนี้เป็นหมากถั่วเนาะที่ปลูกไว้ กะ มันมีตัวออกแน่บ่ออกแน่ อันนี้มันเป็นเม็ดที่บ่เอื้อเก็บไว้เด้อพี่น้อง เก็บไว้แล้วมัน ซึ่งบ่รู้ว่า มันเป็นญ้อนหยังเนาะ ตัวออกแน่ตัวบ่ออกแน่ เนี่ย เดี๋ยวเราสิมาปลูก อ่า แซมเนาะ ให้มันขึ้นพร้อมกัน หมากถั่วนี่เขาก็ย้านอยู่พี่น้องเนี่ยบินมาจับอีกแล้วเนี่ย เนี่ย ไปแล้ว หมากแตงบ่อน้ำนี่สอง สองนานนี่บ่ได้เลยพี่น้อง แมงไม้กินเบิดนี่ สองแปลงตัวนี้ ทั้งๆที่มันออกมาหมดเลยนะทุกคน เนี่ย มันออกมาเบิดแล้ว แต่ว่าแมงไม้กินเบิด อันนี้คือเมล็ดที่เรา เราปลูกเนาะ เสียหายเบิดพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่อน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังบุอยู่ใน ไปส่องเพิ่นก่อนพี่น้อง ไก่เพิ่นก็ขายเบิดแล้วพี่น้อง เหลือไว้แต่ตัวเดียวนี่ ข้าวแม่อ้วน หรือสิออก เหลือไว้ส่ำนี้เหรอ เธอทำอะไร หืม ทำไมเธออ้อมไว้น้อยจังเลย เธอจะเอามาไว้กี่ตัว ฮะ
สบายดีทุกคน เป็ด
เธอจะ
เลี้ยงเป็ดมันหลายแล้วมันยอดแล้วเอาตัวน้อยเอามาใส่อยู่พี่
เอาขอ
มันออกบ่พร้อมกัน
ขอไอโตจะสิเอาตัวน้อยนะมาไว้นี้
อืม
จะคือบ่อันทับดีๆในทั้งทั้งรุมมันนะทับแล้ว
ก็คือยังมีทับ
ไก่เพิ่นเบิดแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่ามันมาสะไอ้ไข่เป็ดพี่น้องเรื่องของเรื่อง เนี่ย ไข่เป็ดแถวเนี้ย บ่ได้ยัง มันมาสะมันก็เลยเอาออกเบิดซะเนาะไก่เลี้ยงแต่เป็ดก็พอ จะสิเฮ็ดอะไรนั่นน่ะ อืม จัดไป คอกเป็ดเพิ่นพี่น้องยังบ่แล้ว <laughs> ไปหาปลูกมะถั่วดีกว่าข่อย
เชิญไปเลย
เดี๋ยวเบื่อสิตั้งกล้องไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยู่ไกลโพดบ่ แต่สิอยู่ไกลโพดเนาะพี่น้องไป ไปปลูกมะถั่วนำกันพี่น้อง บ่ดามเพิ่นเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่อยู่ เพิ่นยังบ่ว่างเดี๋ยวเรามาปลูกมะถั่วกันพี่น้อง หมักถั่วหมักแตงก็จะลงใหม่ ก็สิว่านหลายๆในมันนี่มันบ่ออกเนี่ย อันนี้เป็นในที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่ปีก่อนพี่น้อง
ก็สิจีกเอาก็ตอนหนึ่ง
จิกเอาเลย
แย่
<laughs> หาทำ ไปหาจิกเอาแยงอีกนะ อันนี้ปลูกซ้อนขึ้นมาเด้อพี่น้อง มันไม่ออก เนี่ยอันนี้ก็คือดีดี ใส่ไปสามสี่เม็ดไปเลย ไม่ออกดีนัก นี่นี่ ใส่มันสามสี่เม็ด มันจะเป็นสิบแล้วมั้ง เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เอาไว้เลยพี่น้องเม็ดตัวนี้ เอาไว้หลายปีมันก็บ่ออกละ เอาที่มันขึ้นมาลามๆเลือกเอาโลด ตัวใดไม่งามแล้วก็ ถอนที่ มันเดียวพอดี อย่ามาเข้ามาคั่วด้วยนะพี่น้อง มาเข้ามาคั่วนี่ตายแล้ว บ่ได้ย่างแล้ว นี่ตอบทองเจ้านั่นน่ะ อย่ามันมาเข้ามาคั่วคอยนี่ ตอนนั้นอาจจะปลูกอาจจะใช้จักเม็ดก็เฮ้ย คิดว่าสามเม็ด อันนี้ไม่ได้ใส่สามเด้อ ไปหวานใส่โลดเด้อ มาเยอะๆก็เลือกเอา เอามันขึ้นคือถั่วเงาะมันเป็นอะไร ขีดขีดขีดไปเลย ทำไมปีนี้มันปลูกยากยาก ปลูกอะไรก็มีแต่แมลง ปีก่อนบ่เห็นยากเลยพี่น้อง ปลูกอะไรก็ได้ แมลงไม่มา ปีนี้แมลงมาเยอะมาก ผักขี้ส้มด่างคมนี่หลายหลายพี่น้อง ในไหนานี่ เหลืออีก สองนานสองแปลงแล้วก็จะหาปลูกหมักอื้อ ปลูกไม้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไม่ไหวเนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เบื่อกับสิขอเก็บภาพบรรยากาศ อยู่เฮือนอยู่ซาน เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่แหละพี่น้องยามนี่ก็บ่ได้ มีเวียกมีงานอีหยังดอกเนาะพี่น้อง เฮาก็อยู่ตรงหัวน้ำสวนเพื่อว่าได้ขายเนาะ ส่วนข้างหมาก ถั่วกับหมากแตงนี่ กำลังฟังรักพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิซื้อตะข่ายหรือว่าสิ เอาไม้เนาะเพราะว่าเป็นตะข่ายนี่ก็ง่ายคือกันพี่น้องมัน มันกางใส่เลยเห็นเขาเจ้าปลูกขายอยู่ในอัน แคมโรงเรียนอืม เขาเจ้าใส่ตะข่ายเขาเจ้าปลูกขายตลอดอันนั้นนะ ตลอดแล้งตลอดฝนเออ แต่เขาเจ้าก็บอก สูตรมาอยู่ ว่า มีอันยาตัวใดตัวใดแต่ว่าเราบ่อยากใส่ยาเนาะ แต่คันมันจำเป็นก็ต้องได้ใส่พี่น้องอืม ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันจั่งใดล่ะเราปลูกมาจน จนออกใบได้ สามสี่ ใบแล้วสุดท้ายแมงไม้ก็มากินเบิดจั่งซี้นะ เออนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้ กำลังใจบ่เอื้อบ่น้ำแล้วก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดกับแมงเต่าทองนี่ดีหลายแฮง ปลูกอิหยังก็บ่ได้กินพี่น้องอืม คิดเบิ่งว่า บ่เอื้อปลูกแตงไว้อยู่หน้าบ้าน หลายคนอาจสิเห็นคลิปก่อนๆที่บ่เอื้อปลูกตั้งแต่เดือนสิบ ตอนนี้ ก็เหลือแต่กลาง บ่เหลืออัน ใบเลยเพราะว่ามันกินเกือบเบิดเลยเนาะพี่น้อง ก็เลยหมากมันก็เลยยังมีสมอยอยู่เนาะมันยังว่าแหละมัน กินใบมันเบิดแล้วมันก็ บ่มีอิหยังที่แบบรับแสงเนาะมันบ่สมบูรณ์นั่นแหละพี่น้องบ่เอื้อบ่ได้ฉีดยาเนาะ ไปแล้วทุกคน